เราก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน แล้วแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังกันแล้วกันว่าจะเชื่อเราหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ กรรมใครกรรมมัน คุณโยมอาจจะคิดอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วน่ะ คุณโยมอย่าลืมนะว่า เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ หลานของคุณปู่คุณย่า ก็เหมือนกับตัวเองนั่นแหละ เขาว่าเลือดส่วนหนึ่งอ่ะ มันเป็นเลือดที่ของลูกไปอยู่กับลูก กับลูกสะใภ้ กับลูกเขย นะ แล้วก็ไปอยู่กับหลาน ก็ต้องมีส่วนผสมของเลือดของตัวเอง อยู่แล้วในส่วนนั้น เราถึงบอกว่าเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ มันลักษณะที่ว่าเราเป็น นะปู่ย่าตายายเนี่ย ถ้าสอนลูกสอนหลานในทางที่ผิด ครอบครัวมันก็จะเป็นอย่างที่เราพูดเมื่อวาน เมื่อเช้าหรือเมื่อวานตอนเย็น นั่นแหละ นะส่วนดีก็มี ส่วนไม่ดีก็มี ส่วนไม่ดีเนี่ยเยอะ แต่ส่วนดีมีน้อย นะ อันนี้นะเรื่องจริงนะ แต่เราไม่สามารถที่จะชี้แจงให้ได้ให้ฟังได้ว่า ความไม่ดีของเขามีขนาดไหน ความดีของเขามีขนาดไหน เพราะว่าอะไรคุณโยม มันเป็นเรื่องกรรมส่วนตัวของเขา เราไม่สามารถที่จะนำมาบอกเล่ากล่าวได้ ก็ขออนุโมทนาบุญจ้าคุณโยมยายเจอา อะไรเนี่ย กับหลาน ที่ถวายกัณฑ์เทศมาเนาะ นี่แหละมันเป็นลักษณะที่เราพูดถึง เราได้ยินได้ฟังแล้วเราสลดใจตรงนี้นะคุณโยม เพราะอะไร จริงๆแล้วกรรมไม่จำเป็นว่าจะเกิดกับตัวเรา เกิดกับตัวที่เป็นลูกหลานของเรา ที่เป็นลูกหลานของเรา นั่นแหละคุณโยม จริงๆนะคุณโยม ถ้าไม่เชื่อก็คุณโยมทุกท่าน คุณโยมแม่ คุณโยมป้า คุณโยมพี่ เราจะบอกให้ฟังว่า อันนี้มันมีตัวอย่างแล้วนะ เราเห็นแล้ว เราถึงเล่าให้ฟังว่า กรรมไม่จำเป็นว่าเราทำแล้ว ผลกรรมนั้นจะตกกับเรา บางทีอาจจะไปเกิดกับเลือดเนื้อเชื้อไขของเราก็ได้ โดยที่เราลืมบุญคุณคน หมายถึงบุพการีผู้บังเกิดเกล้า บุพการีก็คือผู้ที่มีบุญคุณกับเราหรือผู้บังเกิดเกล้าก็คือบิดามารดาของเรา คุณโยม อย่าลืมผู้ที่มีพระคุณกับเรานะ เราบอกแค่นี้แหละ นะ ท่านให้กำเนิด ท่านให้ชีวิตท่านให้ชีวิตของเราแล้วก็ท่านให้อาหารการกินของเราเนี่ย เราชีวิตเราถึงมีณปัจจุบันนี้จนถึงทุกวันเนี่ย นี่การลืมบุญคุณคนนั้นนะเราบอกเลยว่า ถ้าเกิดเขาเอ่ยคำหนึ่ง อาจจะทำให้คุณโยมนั้น หมดเลยทันที บุญวาสนา นะ ส่วนใหญ่นั้นนะ คนเรานั้นนะจะมองดูแค่ว่า ความดีนั้นนะ มองแทบไม่เห็น คนจะมองอยู่ตรงไหนมองดูแค่ว่า รู้ว่าทำไม่ดีปุ๊บจะเห็นทันที คุณโยมเข้าใจเนาะ การทำดีนั้นน่ะมันทำแล้วมันไม่ค่อยเห็นผล ไว แต่การที่เราทำไม่ดีปุ๊บ ทันที เจอปั๊บเลย ทุกคน โจทย์ขานทันทีเรียบร้อย ไม่ต้องมีสำนักสื่อข่าวไหนก็แล้วแต่ ป้าแป๊บถึงเลย เรื่องอะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณโยมใช้ วิจารณญาณแล้วก็สติปัญญาคิดเองก็แล้วกันว่า เราทำน่ะ เราอย่าท้อแท้ เราไม่ต้องท้อแท้เหมือนกับการที่เราทำ YouTube เราไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆเราอย่าท้อแท้เหมือนกับการทำคุณงามความดี เก็บเล็กสะสมน้อยไป ความดีของเรานั้นน่ะไม่ดับสูญ นะ นั่นแหละคุณโยมที่ยังคงอยู่ ตามนานเท่านานนะ